สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเกม Plants vs Zombie นะคะเวอร์ชันใหม่ นั่นเอง อันนี้เหมือนจะเป็น มันจะเป็นเรื่องฮีโร่นะคะ นี่คือซูเปอร์แมนฝั่งซอมบี้จะเป็นซูเปอร์แมนนะคะ ส่วนฝั่ง Plants ก็จะเป็นซูเปอร์เกิร์ลหรือเปล่านะคะ เรามาโหลดก่อนนะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ ผู้ผลิตเกม Plants ปะทะซอมบี้นะ vs ปะทะซอมบี้ นะคะ ได้ผลิตขึ้นมาใหม่เลยนะคะ เราก็จะมาลองเกมนี้กันนะคะ รอโหลดก่อนนะคะ เสร็จแล้ว เอาเพิ่มระดับเสียงก่อน คุณอายุเท่าไหร่เหรอคะ ถ้าอายุเท่านี้เล่นได้5 ขวบ 54เต็มแล้ว ขึ้น เดี๋ยวหาก่อน เรารุ่นเท่าไหร่ เสร็จแม่จะ อายุ8 ขวบนะคะ เล่นได้ เสียงด้วยนะคะ ปิดเอง อิสระ ต่อไปเลย รีบปะทะซอมบี้เลย
ใช่
เล่นไม่เป็น แผน วาง
พอแล้ว
เข้ากัน ตายตาย
เอาไป ด้วยเนื้อร้อน
พัดลมก็พอมั้ง
ได้เห็ดมาแล้ว เห็ด อันนี้5เริ่มเลยครับ เสมอกันอีกแล้วนะคะ หุ่นยนต์ โอ้ฮีโร่ แปลงร่างสำเร็จ no no no
เอาบูตักเด้อ
ทำไมพวกนี้กลายเป็นฮีโร่ ด้วยเหมือนกันเหรอ ฮีโร่ ฮีโร่มาแล้วฮีโร่ปะทะฮีโร่นะคะ นี่ใช่ปะ
แม่กูต้องถือมา ดังดับแม่
น้อยตรงไหน
ลูกกินนะแม่
มันก็จะทำให้โดน ได้เห็ด แต่ยังไม
นู่นน่ะกินนะแม่
่ใช้ตัวนี้ได้ นี่ตัวนี้วางไปเลย ไม่ ตายแล้วเหรอเห็ดนอนเพื่อนยาก เริ่มเลยค่ะ ทำไมต้องเลือกนะ โอ้ระเบิดเลย ไฟ เพนชนะเราจะเลือกไหนดี เอาข้างล่างแล้วกัน ผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ7 นาที ได้ตัวนี้ ได้ไฟแล้วก็นี้แล้วก็ ตัวขี้เกียจ ทำไมต้องให้เลือกด้วยนะ คืออะไร อะไรอ่ะ ตรงนี้ คือให้เราทำอะไร แล้วก็ตรงไหน อะไร ฝั่งเราเป็นเพน ยังไม่มีธาตุนี้นะคะ โฟเซน ถ้าพายุ คอร์นาเดอร์ โอเค คือให้เราทำอะไรอ่ะ อ๋อไอ้กดอาจจะ สองครั้ง หลายครั้ง ขนาดดอกไม้ยังเป็นฮีโร่เลยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ เห็น นี่คือการเล่นไพ่หรือเปล่า ลดเลย มีเกาะด้วยใช่ไหม มีเกาะ3 ครั้งนะคะ ทีมเรา ตาเราแล้ว
ว่า
2แต่เรามี16ตาซอมบี้นะ อะไรตาแพนแล้ว
ฮะบุม
แพน
นั่งหลับ
ตัวอะไรไปดี ไฟอะ ตาย ไฟมันแบบนี้
ฉัน
แป๊บ
ตู
นึง
สี หัว
ขออภัยด้วยค่ะ กดออกเฉยเลย ต้องเล่นใหม่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย ค่ะก็กลับมาที่เดิมแล้ว ต้องเล่นใหม่หมดเลยนะคะ ตาแผน แผนให้ดีๆเรียบร้อย สองเหมือนเดิมนะคะ ค่ะก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะเพราะว่าน้องปวดอยู่ข้างๆน้อง สองอ่ะ ใช้แผนเดิมเดิมไหม ใช้แผนเดิมเลยค่ะ ตาแผนเริ่ม ได้เลย โอเคค่ะแผน มันนี้ไฟ ข้างหน้า
เอาลูก
ก็
แมวลูก
หายไปแล้วนะคะ
บี แมวแก้
อะไรอ่ะ ก็เราก็หายไป คิดอยู่ ขอเอาตัวนี้วางห้าเลยเหรอ ได้เลย จัดไป ตายแล้ว ตายแล้ว ทีมเราชนะ ฝั่งเราชนะ เย้ เลือกข้าง ฝั่งซ้ายบนค่ะ ได้ตัวอะไรบ้างอ๋อ แค่นี้ forward ห้างกระต่ายคืออะไร ไม่รู้จักตัวกระต่ายเลยนะคะ ทำเหมือนเดิม Looking back to here. มีน้ำด้วยนะคะ อย่างเช่นหนึ่งตัวอะไรซึ่ง ตาแผนเลือกก่อนเลย ตรงกลาง เริ่ม ตัวซอมบี้ แผ่นต้องเล่น ไม่ อีบ้า
แต่กินอะไรลูกหิว
โหดร้าย
ปู
แล้วเราเลอะกินไม่ได้มันที่นอนกินขนมไหม
กิน
เนาะขนมปัง ขนมปังไส้หน่อย
แพนเลือกก่อนไม่ใช่
ดอกไม้
ซอมบี้ ตอนนี้ตาซอมบี้เลือก
เอา
บนหลังคา หลังคาก็ทำได้
อ่ะอย่าให้เลอะนะ ไม่เอา
ก็เลย
กินที่มาม่าไหม
หนูตัวเล็กๆ
อ้าวแล้วกินอะไรอ่ะไม่เอา
หนม
ใช่ตัวนี้เหรอ
ขนมอะไรยังไม่มีขนมแล้ว
ใช่ตัวนี้ได้ด้วยเหร
มีเท่าที่มีนะ
อคะ เป็นอย่างนี้เลย
ไปหยิบมาสิ
งงมากเลย
แม่ ด้วย
ตายซะเด็กน้อย เราได้ flower นะ flower เอาไว้ทำอะไรคะ
อืม
อ๋อ
อืมร่วงเลยเห็นไหม
เป็นการ
หก
ไหนพี่บีมาลูก ไหนพี่บีมา ทำใจมองไม่เห็น
ก่อนเรามี
หกหรือมดขึ้นเนี่ยน้อง
19 นะคะ วางไปวางไป เอาเลือกพริกมาที่เราต้องตัวนี้ฆ่าไปก่อน ให้ ได้ก่อน เอา โอ้โห เสียเปรียบแล้วเรา
น้ำกดอะไร
ต้องตัวนี้ก่อน แล้ว โอเคได้เลย เริ่มการไฟ ตายเรียบร้อย มาฝั่งนี้บ้างค่ะ ได้3การ์ด
น้องอ่ะ โดด โดด
ก็ ขอการหวยโดน อย่างนี้เลย
ขอจบการแคสเกม Plants vs Zombies นะคะ Hero นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องปิมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
เอา เอาบุตร